สมาคม ฌกส.อสม. แจ้งผลการหักเงินสงเคราะห์รอบแรกของเดือนกุมภาพันธ์ 2564 นะคะ สวัสดีค่ะ พบกับป้าปออีกครั้งนะคะ ในช่อง YouTube ป้าปอเจ้าเรื่องสุขภาพ แล้วก็ในช่องเพจป้าปอเจ้าเรื่องอสมค่ะสำหรับวันนี้ป้าปอก็จะเอาข่าวสารเกี่ยวกับการหักเงินฌาปนกิจสงเคราะห์อาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้านแห่งประเทศไทย ในรอบของเดือนกุมภาพันธ์ 2564 มาแจ้งให้ทราบนะคะ มาดูกันว่าในรอบแรกหักได้ครบไหมหักได้เท่าไหร่นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องป้าปอเจ้าเรื่องสุขภาพนะคะ แล้วก็ถ้าเป็นช่องเพจก็ป้าปอเจ้าเรื่องอสมค่ะ เข้าไปติดตามเข้าไปดูกันได้เลยนะคะ มีข้อมูลเกี่ยวกับอสมเยอะแยะเลยค่ะสำหรับวันนี้นะคะป้าปอจะมาแจ้งข่าวว่าฌกส.อสมหักเงินจากบัญชีของสมาชิกฌกส.อสมคนละ 267.50 บาทค่ะ เพราะว่าเดือนกุมภาพันธ์นี้มีสมาชิกเสียชีวิตทั้งหมด 535 คนค่ะ แล้วจำนวนสมาชิกของเดือนนี้ก็รับรองอยู่ที่ 840,000 คนค่ะ เงินที่ทายาทจะได้รับก็คือรายละ 420,000 บาทนะคะสำหรับรอบแรกหักไปได้เท่าไหร่ ก็หักไปได้ 818,556 คนค่ะ เป็นกลุ่มที่เงินไม่พอหักอยู่ 20,552 คนค่ะ และเป็นกลุ่มที่บัญชีมีปัญหา 590 คนค่ะ บางคนอาจจะบวกลบคูณหารแล้วไม่เต็มใช่ไหมคะเลยอีก 302 คนค่ะ เป็นกลุ่มที่หักได้นะคะ แต่ว่ายังหักไม่ได้ในวันนี้ แต่มีเงินให้หักค่ะ เดี๋ยวทางสมาคมจะจ่ายให้ในรอบที่ 2 นะคะ ดังนั้นทายาทแต่ละคนที่จะได้รับเงินในรอบแรกนี่นะคะ ซึ่งเป็นรอบที่จ่ายสูงสุด ทายาทก็จะได้รับเจ้าละ 409,278 บาทค่ะ ก็คิดเป็นร้อยละ 97.45 เลยนะคะ ที่เก็บมาได้ ส่วนที่เหลือทางสมาคมก็จะทยอยเก็บนะคะ แล้วก็จะจ่ายรอบต่อไปภายใน 90 วันหลังจากวันที่จ่ายรอบแรกนะคะ ทายาทที่ได้ฟังแล้วก็คงสบายใจได้ใช่ไหมคะ ได้รับเงินกันหรือยังคะ เพราะว่าเขาจะจ่ายให้ในวันที่ 19
กุมภาพันธ์ 2564
ก็อย่าลืมไปตรวจสอบนะคะ ทายาทอสมที่ผ่านการรับรองแล้วก็ประกาศรายชื่อตั้งแต่วันที่ 4 กุมภาพันธ์ 2564 ก็จะได้รับเงินโอนในวันที่ 19 กุมภาพันธ์ 2564 สำหรับวันนี้ป้าปอก็เอาข่าวดีๆ เกี่ยวกับเรื่องอสมมาแจ้งเท่านี้ก่อนนะคะ ถ้าหากว่าท่านใดอยากให้ป้าปอทำคลิปเรื่องอะไรก็เขียนไว้ใต้คลิปได้เลยนะคะ หรือว่าอยากแนะนำอะไร หรือว่าอยากคุยอะไรก็เข้ามาคุยกันนะคะป้าปอรู้สึกดีใจทุกครั้งที่มีสมาชิกเขียนเข้ามาคุยด้วย รู้สึกว่าเราก็ไม่โดดเดี่ยว บางคนก็ให้กำลังใจมาก็ขอบคุณมากๆเลยนะคะสำหรับวันนี้ก็บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ